สวัสดีครับ พบกับครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผม ก็สวัสดีนะครับวันครอบครัวนะสำหรับทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ แล้วก็เป็นวันที่สามนะครับวันสงกรานต์วันที่สามของ อ่า Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผมอ่ะโอเค นะครับ วันนี้ก็ก่อนเข้าเรื่องนะครับ คือเมื่อวานเมื่อวานวันก่อนเนี่ยคือพอดีว่าครูเอกสั่งพิมพ์หนังสือนะครับ หนังสือ ทำนายชีวิต ด้วยเบอร์มือถือนะครับ โดยครูเอกเลขพยากรณ์นะ สั่งพิมพ์จัดพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใคร อยากทราบรายละเอียดว่าหนังสือราคาเท่าไหร่มีอะไรบ้างรายละเอียดอยู่ในเพจนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูในเพจได้ เดี๋ยวครูเอกอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใน YouTube ด้วยก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ ใครอยากได้ก็ ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ มีทำเป็นพิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะนะทำครั้งแรกห้าสิบเล่มนะครับ ก็เมื่อเช้ามีคนทักมาแล้วไปละเล่มเล่มแรกไปละ <laughs> เป็นพิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่ขอเข้ามานะครับ ก็คือห้าสามหกสามนะครับผมครูเอกตั้งชื่อว่า คิดสร้างให้ลงตัวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาชมรีวิวกันนะครับผมอ่ะ เริ่มต้นนะครับที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้นะครับ ประกอบไปด้วยเลขคู่นะครับ แค่สองคู่นะ เพราะว่ามีเลขซ้ำก็คือ สาม เอ้ยไม่ใช่เออสามหกหกสามนะครับ แล้วก็ห้าหกหกห้านะครับ <laughs> จะบอกว่าสามห้าพอดีเออมันติดปากไปสามหกหกสามแล้วก็ห้าหกหกห้านะครับ ซึ่งสามหกเนี่ยมีคู่เดียวเพราะมันมีเลขซ้ำนะครับ สามารถกลับไปดูเลขคู่เพื่อประกอบอ่ารายละเอียดสำหรับเลขกลุ่มนี้ก็คือห้าหกแล้วก็สามหกได้นะครับสองคู่ ถ้าเป็นกลุ่มสามตัวก็มีแค่ ห้าหกสาม สามหกห้านะครับ กลุ่มเดียวนะ อีกกลุ่มหนึ่งไม่ทำมันเป็นเลขซ้ำนะครับ สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับผม ห้าหกสามหกนะครับ คิดสร้างให้ลงตัวนะครับ ก็คำว่าคิดสร้างแน่นอนนะก็มองถึงสี่ สี่ตัวท้ายของเลขนี้นะครับ ว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวมาชมรีวิวสี่ตัวท้ายก่อนนะครับ คนลงท้ายเลขหกนะครับเป็นคนมีสติปัญญาดีนะครับ เป็นคนเปิดกว้างยอมรับสิ่งต่างๆได้ดี แต่ว่ามันจะมีจุดที่ต้อง มองอย่างหนึ่งก็คือคนที่เลขหกท้ายเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาเป็นคนที่มองเรื่องที่มันเป็นตัวเองก่อน ก็คืออะไรที่มันสบายใจอะไรที่ตัวเองทำรู้สึกแล้วมันโอเค ไม่ลำบากตัวเองไม่ทำให้ตัวเองรู้สึกไม่ดีอะไรพวกเนี้ยคนเลขหกเขาจะทำเลือกทำสิ่งนั้นก่อนแต่ถ้ามีสิ่งไหนที่แบบไม่ไม่พอใจไม่อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะแบบ คือเขาจะไม่แบบเป็นคนแรกเท่าไหร่เขาจะเป็นคนประเภทที่ว่า ปลีกตัวหนีเลยนะครับไม่ไม่เน้นปะทะก็คือไม่เอาคือไม่เอานะครับที่เคยพูดไว้ว่าเลขหกเนี่ยมันเป็นหัวแข็งแบบ หัวแข็งแบบซอฟๆอ่ะ ไม่เอาก็เดินหนีประมาณนั้นนะครับนี่คือคนเลขหกท้ายนะครับตำแหน่งต่อมานะครับเป็นเลขสาม อ่าในเมื่อเราคิดอยากจะทำอะไรสิ่งที่เราอยากทำแล้วเนี่ยเราก็สร้างมันขึ้นมาเลยว่าโอเค จะเอาแบบนี้นะ ทำแบบนี้แหละนะครับเลยเป็นคนที่สามารถทำอะไรตอบโจทย์สิ่งที่ตัวเองชอบได้ดีคนเลขสามหกท้ายนะครับก็คือ อยากทำอะไรก็ต้องได้ทำ แต่เป็นทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะเออถ้าเป็นสิ่งที่คนอื่นอยากทำ ส่วนใหญ่แล้วคนจะรู้สึกว่าไอ้สามหกมีความเป็นตัวเองสูงไม่ค่อยฟังคนนั้นไม่ค่อยฟังอันนี้ก็จริงแต่ว่า ข้อดีคือเวลาเขาทำอะไรมันรู้สึกว่ามันได้ทำจากสิ่งที่ตัวเองอยากทำอ่ะมันทำจากใจอ่ะจากสิ่งที่เอ้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เขาก็เลยสามารถพัฒนาตนเองได้ดีเพราะว่า เลือกแต่ทางตัวเองอ่ะนึกออกไหมเลือกแต่ทางที่ตัวเองชอบเนี่ยก็ตวไปเลยอะไรพวกเนี้ยมันก็เหมือนกับแบบมีแรงมุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยส่วนหนึ่ง อีกมุมนึงคนก็จะมองว่าไอ้คนเลขสามหกท้ายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเอ๊ะไอ้นี่ทำไมมันทำสิ่งนี้ได้นะทำไมมันถึงอยากมันทำไมถึงทำไม่เคยทำมาก่อนทำไมทำได้ ให้ลองนึกภาพว่าเราอ่ะ สมมติว่าเราอยากร้องเพลงเป็นคนอยากร้องเพลงเป็นเป็นเหมือนอยากเป็นนักร้องแต่เราไม่เคยร้องเพลงเลย แต่เราอยากร้องเพราะเราเห็นคนนู้นคนนี้หรือมีแรงบันดาลใจจากที่ไหนก็ตามที่เราชอบแต่เราไม่เคยร้อง เราอ่ะคนที่เป็นเลขสามหกเขาจะทำได้ดีเพราะว่าเขามีความชอบในนั้นก่อน นึกออกใช่ไหมครับใครชอบชอบอะไรก่อน มักจะทำได้ดีในสิ่งนั้นก่อน เออแม้จะไม่เคยทำได้ก่อนเลยก็คือพยายามจะมีความพยายามเพิ่มขึ้นในสิ่งนั้นนี่แหละสิ่งที่เขาเรียกว่าพรสวรรค์เออ มันก็ไปบวกกับพรสวรรค์ด้วยบางคนแบบ คือผมมองว่าสามหกสะท้อนถึงการที่คนที่มันไม่ได้การที่คนที่มันไม่ได้แม้จะได้ฝึกอะไรก็ตามแต่ทำได้เลยอ่ะ ผมเรียกว่าอาจจะเรียกว่า born to be ก็ได้แต่ว่ามันมีความชอบนะ ผลักดันอยู่พอมีความชอบผลักดันอยู่ ต่อให้เขาไม่เคยทำผมก็ต้องทำได้ดีแน่ๆนะครับอันนี้คือสามหกท้ายนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหกแล้วยิ่งทำให้พอเป็นตำแหน่งถ่ายทอดเป็นเลขหกก็จะมีลักษณะของทำสิ่งนั้นไปได้เรื่อยๆ ทำไปได้เรื่อยๆทำได้ไม่หยุด ทำอย่างที่ใจอยากจะทำอ่ะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีพลังใจของตัวเองอ่ะสูงนะครับแต่แน่นอนนะครับพอมันเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยสามหกสามหกเงี้ย เวลาที่มันมีคนอื่นมาชักชวนในลักษณะที่ตัวเองชอบอย่างเงี้ย ก็อาจจะตามไปได้ง่ายนะ แต่กลับกันก็คือคนที่แบบเฮ้ยนายมีความสามารถแบบนี้มาทำกับเราสิ เวลามีคนชวนไปทำนะมันจะไม่ค่อยไปนะ มันจะเอาเฉพาะสิ่งที่มันอยากทำนึกออกไหมถึงที่แบบเออถ้าเราถ้านายมารวมกับเราตรงนี้นี่ก็จะได้เกิดตรงนี้ซึ่งถ้าเขามองแล้วรู้สึกไม่ไม่ใช่จะทำเฉพาะแบบของเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ตามนะมีสองมุมนะแต่ถ้าแบบอะไรที่ชอบนี่ไปเลยไปเร็วเลยนะครับอันนี้ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับตำแหน่งต่อมานะครับเป็นตำแหน่งพื้นฐานการทำงานก็เป็นเลขห้าเนาะ นอกจากจะทำด้วยใจแล้วทำได้เรื่อยแล้วทำให้มัน เขาเรียกว่าอะไรทำให้มันจับต้องได้อ่ะ อืมมีหลักมีเกณฑ์ว่าจะต้องสมมติเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเรื่องของร้องเพลง ก็ตั้งใจฝึกซ้อมฝึกสองอย่างเป็นรูทีนอ่ะแบบตั้งใจจริงๆอ่ะต้องทำยังไงไปเรียนไปถึงขั้นไปเรียนไปอะไรพวกเนี้ย ให้ตัวเองเนี่ยสามารถร้องเพลงได้อย่าง ระดับศิลปินเลยประมาณนั้นเลยนะครับถ้าเป็นเรื่องอื่นๆก็ตามนั้นเลยครับสมมติคุณอยากจะเป็นพ่อค้าคุณสนใจเรื่องจะขายอะไรคุณก็จะทำสิ่งนั้นอย่างตั้งใจอย่างเป็นระบบ ผมว่าเป็นเลขที่ไม่ได้ดูหนักเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดูซอฟจนไม่สามารถจะแบบเอ้ย เห็นมีห้าหกปุ๊บจะบอกโอ้ช้าแต่อย่าลืมว่ามันมีสามหกท้ายนะเป็นหกสามหกด้วยก็คือมีแรงผลักดันของตัวเองอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถือว่าโอเคถือว่าโอเคในกลุ่มนี้นะครับก็แน่นอนแหละมีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรก็ลองพิจารณากันดูแต่สำหรับคุยคุยชอบนะ ชอบแบบทำอะไรด้วยใจแล้วก็ทำอะไรอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบแล้วก็ทำให้มัน เขาเรียกว่าอะไร ทำ <coughs> ให้มันเกิดขึ้น นะครับอยู่ได้อย่างเรื่อยๆนะครับนี่คือด้านหลังส่วนด้านหน้านี่ไม่น้อยหน้าเลยนะครับเจอข้าง บุคลิกเปิดหน้ามานี่เป็นคนที่ดูแต่งตัวดีสะอาดสะอ้านเป็นสายแฟชั่นเหมือนกันแต่แฟชั่นที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรดู ดูมินิมอลอ่าดูมินิมอลแต่ก็ดูน่าสนใจ นึกออกใช่ไหมเอออาจจะแบบ สีไม่ได้ฉูดฉาดแต่ว่าสีเนี่ยดีแต่ว่ามัน เวลาเหมือนผมมองภาพเหมือนพวก พวกที่อ่าพวกที่เขาถ่ายโฆษณา นึกภาพออกใช่ไหมโฆษณาต่างๆโฆษณา อ่า เวลาอะไรนะโฆษณาผงซักฟอกโฆษณาที่มันจะมีรูปการใส่เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ก็ดูดีอ่ะ คือมันเหมือน คนที่แต่งตัวพร้อมไปทำงาน แบบเวลาเราจะไปทำนึกนึกให้นึกภาพเวลาที่เราจะไปทำงานพวกสาวออฟฟิศอะไรพวกเนี้ย คือมันก็จะไม่ใช่แบบแต่งตัวแบบไปเที่ยวอ่ะแต่คือมันจะต้องดูดีอ่ะนึกออกไหมก็จะมีการแต่งนุ่งแต่งนี่ให้มันดูเออ ไม่ไม่เกินว่าเออชุดนี้แต่งทำงานได้นะแต่ก็ดูสวยดูสะดุดตาอะไรพวกเนี้ยนึกออกใช่ไหมครับก็ประมาณผมว่ากลางๆดีแล้วก็ดูดึงดูดดีด้วยเช่นกันนะครับก็คือ คือชุดออกบ้านอะประมาณนั้นอะชุดออกบ้านที่แบบต้องโชว์ให้โลกเห็นแต่ก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการขนาดไปออกงานอะไรขนาดคือชุดออกบ้านอะแต่ไม่ใช่ชุดออกงานนะครับก็แต่งตัวประมาณนั้น นะครับดูดีเลยแหละนะครับ ก็ดึงดูดแล้วก็วางตัวได้ดีนะครับนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเนาะเรื่องต่อมานะครับเรื่องของการเงิน คนกลุ่มนี้หาเงินเก่งหาเงินเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนถ้าเป็นเรื่องของการค้าขายนะก็ถือว่าเป็นคนที่ขายได้เรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ดูไม่หวือหวามากมายแต่คือก็เหมือนเสือนอนกินนะไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ขายได้สมมติคุณเตรียมมาสมมติไปขายหมูปิ้งเงี้ยคุณเตรียมมาเท่านี้ก็ขายหมด แต่อาจจะไม่ได้แบบปุ๊บอ่ะชั่วโมงเดียวหมดอาจจะชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรพวกนี้ก็คือนั่งไปเรื่อยๆก็คือทำเป็นรูทีนไปเรื่อยๆ มันก็ขายได้มันก็ได้กำไรตามที่คุณตั้งหวังไว้นั่นแหละ ก็ถือว่าภาพรวมนะทั้งการหาแล้วก็การบริหารจัดการผมให้อยู่ในระดับเก้าเลยนะ เพราะว่าเขาก็บริหารจัดการได้ดีแล้วเขาก็ไม่ถึงกับขั้นที่แบบว่าหาไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ถือว่าโอเคเป็นเลขที่ลงตัวในเรื่องของการเงินมากเพราะมีเลขเงินถึงสองตัวคือเลขหก สองตัวเนาะแล้วก็บริหารจัดการในทางสามหกก็ได้ห้าหกก็ได้เงี้ยนะครับถือว่าครูเอกชอบในลักษณะนี้แต่ว่า แค่จำนวนมันอาจจะดูไม่ได้หวือหวามากแต่ถ้าเป็นรายได้ที่แบบจับต้องได้เป็นเงินเป็นทองจริงๆอ่ะที่อยู่ในบัญชีจริงๆที่ใช้ได้เลยเนี่ยกลุ่มนี้ถือว่าเด่นนะครับเรื่องของการเงินส่วนเรื่องของความรักนะครับนอกจากบุคลิกที่บอกไปในตอนแรกแล้วที่เป็นส่วนของด้านหน้า ด้านการเขาเป็นคนที่เพราะว่าเป็นสามหกอ่ะเขาเป็นคนที่ช่างเลือกนิดนึงห้าหกก็ช่างเลือกเช่นเดียวกันเป็นคนที่ช่างเลือกแต่ถ้าเลือกแล้วนั่นคือใช่ อาจจะนานนิดนึงครับอาจจะช้านิดนึงในการที่จะพบใครสักคนที่ตัวเองชอบจริงๆแต่เมื่อไหร่ที่เราเลือกแล้วใช่แล้วชอบแล้วเขาก็สามารถจะสานสัมพันธ์นั้นให้อยู่มั่นคงยาวนาน นะครับนี่คือลักษณะของเลขกลุ่มนี้นะครับบางคนเลยเห็นสามหกปุ๊บบางที่ก็จะบอกว่า เลือกมากช่างเลือกแต่คือผมมองว่าการ คือมันเป็นเลขเกี่ยวกับว่า ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ชอบไง มันก็ตอบโจทย์ตัวเองถูกไหมเขาก็ต้องชอบในคนที่เขาชอบจริงๆถ้าไม่ใช่ก็คงไม่ต้องมาต้องมานั่งคุยกันต่อคือถ้าคุณไปจีบเขาแล้วคุณไม่ใช่อ่ะคนเลขนี้นะคุณไปจีบคนเลขนี้แล้วคุณไม่ใช่แล้วเขาแบบไม่ใช่คุณไม่ใช่สเปคเขาอ่ะ มันก็แน่นอนแหละมันก็อาจจะไม่ได้สานต่อแต่ ถึงขั้น แต่ถ้าคนคนนี้ชอบคุณ นั่นก็คือเขาต้อง เอาคุณแน่ๆเออเขาต้องให้คุณเป็นแฟนเขาแน่ๆอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับก็คือเขาเลือกคุณแล้วอ่ะ นั่นคือใจเขาเปิดมาแล้วเออนึกออกใช่ไหมไอ้เนี้ย ได้แน่ๆคือคนไปจีบต้องทำใจถ้าไม่ใช่สเปคนี้อาจจะ ปิวได้แต่ถ้า เขาจีบใครเนี่ย รับรองว่านั่นแหละคือเขาชอบจริงๆนะครับนี่คือเรื่องความรักของคนเลขนี้นะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของ เลขวันนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับคนที่ขอเข้ามานะครับผมแล้วจะเป็นคลิปอะไร ในวันต่อไปก็รอติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ วันปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับ พบ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้พบแต่ความประสบความสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ